วัสดีค่ะ วันนี้ตันหยงขายรถมือสองนะคะ จะมารีวิวรถ MU-X นะคะ Isuzu MU-X สีขาว เครื่อง สามพัน ตัวนี้เป็นตัว DVD นะคะ Navigator ตัว VGS Turbo สีขาวนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ รถประวัติสวย ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปท็อปเลยนะคะ อ่า ตัวนี้สีขาวเพิ่งมานะคะ เพิ่งเข้ามาก็จะมารีวิวให้ลูกค้าไว้ดูนะคะ ใครสนใจก็มีญาติบอกญาติ มีเพื่อนบอกเพื่อนแนะนำกันได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป มีรองรับ Navigator เรียบร้อยนะคะ บอดี้รอบคันไร้ตำหนิการชนการคว่ำนะคะ ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ ตัวนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ที่เต็นท์ที่รถตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ standby รองรับนะคะ เอกสารดีจัดไฟแนนซ์เริ่มดอกเบี้ยพิเศษพิเศษอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้นดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือดอกเบี้ยพิเศษตามเกณฑ์มาตรฐานของทางไฟแนนซ์นะคะ อ่า ท่านใดที่จะใช้งานคันนี้รุ่นนี้ ราคาเบาๆ soft ๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็เตรียมเอกสารเข้าเข้าชมรถได้เลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะคะ ชื่อคุณตันหยงนะคะ อย่างไรก็ก่อนเข้าก็ทักทายนะคะ สอบถามมาได้นะคะ ว่าเส้นทางเต็นท์รถจอดอยู่ที่ไหนของบางแคนะคะ อันนี้ก็คือ standby รอรับทุกวันนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ การผ่อนรับรถนะคะ การผ่อนรับรถโปรโมชั่นที่ศูนย์บาทรับรถนะคะ คุณการว่า ค่ะ ตัวนี้โปรโมชั่นรับรถศูนย์บาทนะคะ ชั่วโมงนี้ศูนย์บาทรับรถเลยนะคะ การผ่อนเฉลี่ยหกปีนะคะ อยู่ดอกเบี้ยพิเศษพิเศษ การผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท หกปีนะคะ เอกสารก็รายได้ให้ cover ของค่าเช่าผ่อนนะคะ ก็สองเท่าของค่างวด ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสักสองหมื่นขึ้นไปนะคะ นี้สามารถเช่าซื้อในสามีรูปแบบสามีภรรยาได้นะคะ เน้นย้ำเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า เบอร์นี้นะคะ เซลล์ฝ่ายขายดูแลรถคันนี้นะคะ ชื่อตันหยงนะคะ เอกสารลิงก์ไว้ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือสอบถามรายละเอียดเปิดทุกวันนะคะ ลิงก์กลางทักทายมาได้นะคะ นัดหมายเวลาที่จะนัดชมรถลองขับรถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ที่เบอร์นั้นนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะคะ ทีมขายชื่อคุณตันหยงค่ะ ดูแลรถคันนี้นะคะ ก็เต็นท์เปิดทุกวันนะคะ ยังไงก็สนใจทักทายมาได้นะคะ เปิดทุกวันรอ standby นะคะ อยู่ที่รถอยู่ที่เต็นท์นะคะ สวัสดีค่ะ